ครับสวัสดีครับ
ต้องลื้อยับเข้าไปอีกค่ะข้างหนึงแล้วบาดอีกข้างหนึงแล้วมันเป็นหยัง
วันนี้นะครับก็มาเจอกับเซลล์พงนะครับ เซลล์พงนะครับก็มีสินค้านะครับ
อ่า ลื้อยับเข้าไปอีก
เป็นพวกอะไรนะครับ เป็นพวกผานนะครับ ที่จะมาเสนอให้กับลูกค้านะครับ
อ่า
อ่าผานนะครับก็จะมีตัว ผานพรวนผานบุกเบิกนะครับ แล้วก็เป็นพวกผานยกล่อง
มากอะ
ผานขุดมันนะครับ ก็มีขายทั้งหมดนะครับ
อันนี้
หรือเป็นเครื่องปลูก เครื่อง
ปูนนั่นออก
ปลูกมันนะครับ เครื่องปลูกอ้อยนะครับ ก็มีนะครับ ก็ติดต่อกับทางเซลล์พงมาได้นะครับ
ค่อยลื้อยับไป
ทางเซลล์พงนะครับ ก็มีสินค้านะครับ ก็มีเป็นผานเป็นผานห้าผานหกนะครับผานห้าผานหก
หมุนฟังเบิ่งว่ามัน
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเหมาะสำหรับ
แล้วหมุนฟังเบิ่งว่า
งาน นางานไร่นะครับ เป็นพวกผาน พวนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก ผานบุกเบิกนะครับ ก็เป็นผานสามผานสี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะเป็นงานมั่นนะครับ
เขาลือเบิ่ง
เหมาะเป็นงานมั่น
ประเทศเรื่องด้านนอกแล้ว
แล้วก็จะมีพวกโรตารี่นะครับ ของทางเซลล์พงก็จะมีโรตารี่ด้วยนะครับ
ลือยับไปยับไป
โรตารี่ โรตารี่ก็จะมี
ครับผมที่ว่าอยู่สองอย่างค่ะ
เมตรหกห้า สองเมตร
เขาลือตามแล้ว
เมตรเจ็ดห้านะครับ
ตามไปถึงมาแต่เที่ยว
จะเหมาะสำหรับแต่ละรุ่นไปนะครับ ถ้าเป็นรุ่น สี่สิบสอง นะครับ รุ่น สี่สิบสอง นี่ก็จะเป็นเมตรหกห้าถึงเมตรเจ็ดสิบสองนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับพวกรุ่น สี่สิบ รุ่น สี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัว ห้าสิบสี่ นะครับ ตัว ห้าสิบสี่ นี้ก็จะเป็นตัว เจ็ด เมตรเจ็ดสิบสอง กับ สอง เมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับทางตัว ห้าสิบสี่ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อกับทางเซลล์พงมาได้นะครับ หรือ ลูกค้านะครับ สนใจเป็นพวกงานมันนะครับ ก็ทางเซลล์พงนะครับ มีอุปกรณ์ พวก ผานขุดมัน ผานยกล่อง แล้วก็มีตัวเครื่องปลูกมันนะครับ ตัวนี้จะใช้งานได้ดีนะครับ แต่วันนี้นะครับ อยู่ทางร้านของเรายังไม่ได้เอามานะครับ อยู่ที่ศูนย์ใหญ่ที่กาฬสินธุ์นะครับ มีอยู่ แต่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเซลล์พง ก็จะมี มาให้ดูกันนะครับ เมื่อกี้นี่เซลล์พงลืมถ่ายไว้นะครับ ลืมถ่ายวิดีโอไว้ให้เบิก
ครับ
นะครับ แต่
ครับ
ท่านใดสนใจนะครับ มีรถแทรกเตอร์ด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาดูในร้านนะครับ มีอุปกรณ์ มีรถแทรกเตอร์ พวกรถแทรกเตอร์ก็ ดาวขั้นต่ำอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี สี่สิบสอง ห้าสิบสี่ นะครับ เหมาะกับงานนางานไร่นะครับ ก็ทักถามกับเซลล์พงเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสี่สอง หกแปดหก สี่เจ็ดห้า ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ศูนย์หกสี่สอง หกแปดหก สี่เจ็ดห้า เซลล์พงอิสกิ คลังเกษตรยนต์นะครับ ประจำสาขาสกลนครนะครับ ดูแลสกล บึงกาฬ กาฬสินธุ์อุดรนะครับ ก็ดูแลทั้งหมดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ ขาเข้าสกลนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ อยู่เส้นสกลอุดรนะครับ เส้นสกลอุดร อยู่ ขาเข้าทางสกลนะครับ จะอยู่ฝั่ง ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงข้ามกับ โรงสีข้าวสีสกลเพียวไลท์นะครับผม ครับผมครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับผม